เราขายบ้านหลังนี้ไหมแล้วก็เราไปอยู่บ้านหลังสีเหลืองรอหลังใหม่เสร็จ คือถ้าต้องเลือกเก็บระหว่างหลังนี้กับหลังสีเหลืองอ่ะเขาอยากเก็บหลังสีเหลืองไว้ ดีไหม
เขาก็ชอบหนังสีเหลือง
เพราะว่าตอนเนี้ย ตังค์ก็ไม่เยอะแล้วทุกคนต้องขายบ้านออก
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเจนนี่รัชนกที่ซื้อด้วยเงินสด พร้อมเรทค่าตัวของเธอเท่าไหร่ หลังมีกรณีดราม่าคนบุกไถเงินถึงเตียง ร้องไห้กลางไลฟ์สด จำใจขายบ้าน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนคลับต่างก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักร้องสาวคนเก่ง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต เธอได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศจะยกสมบัติให้น้องยูจินลูกสาว และลิลลี่นารีนาเชื้อแหลม หรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ทางด้านยิวฉัตรมงคล สามีของเจนนี่ก็โพสต์ว่า เจนนี่ถูกคนบุกไถเงินถึงเตียงมาแล้วหลายรอบ จนเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์ มีคลิปใน TikTok ที่ชื่อเจนนี่ DMT โพสต์แคปชั่นว่า โลกนี้มันโหดร้ายกับเธอเกินไป ระหว่างที่เจนนี่ไลฟ์อยู่ มีช่วงหนึ่งได้ปรึกษายิวสามีว่าจะขายบ้านไปหลังหนึ่งดีไหม เพราะตอนนี้ตังก็ไม่เยอะแล้ว ต้องขายบ้านออก ทั้งคู่ดูมีสีหน้าเศร้า ยิวถึงกับซบไหล่เจนนี่เหมือนจะร้องไห้ เจนนี่พยายามบอกว่าไม่ร้อง ส่วนแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ ซึ่งเจนนี่นั้น เธอก็มีบ้านอยู่หลายหลัง เจนนี่เผยว่าซื้อบ้านไว้ทั้งหมด 6 หลัง อยู่ที่นครศรีธรรมราช 4 หลัง บ้านที่กรุงเทพอีก 2 หลัง แต่ที่กรุงเทพหลังแรกไม่ค่อยมีเวลาดูแล เลยประกาศขายไปแล้ว บ้านทุกหลัง เจนนี่ซื้อด้วยเงินสดทั้งหมด บ้านหลังที่ 6 ของเจนนี่นี้ หลังใหญ่โตอลังการมาก ราวกับคฤหาสน์ ก่อนหน้านี้เธอเล่าว่าเธอบูชาไอ้ไข่ แต่วันที่กำลังซื้อของบังเอิญไปเจอพระพิฆเนศและรู้สึกถูกชะตา เลยนำกลับมาบูชาที่บ้าน จากนั้นทั้งงานและเงินก็ไหลมาเทมา และยังมีฮกลกซิ่วเสริมมงคลเรื่องการค้าขายด้วย บ้านหลังนี้เน้นแต่งด้วยสีชมพู เพราะเป็นสีที่ชอบ ชั้นล่างจะเป็นพื้นที่ส่วนรวม มีทั้งห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องกินข้าว และห้องไลฟ์ขายของที่เป็นรายได้อีกแหล่ง เคยทำยอดได้สูงสุดถึง 1 ล้านใน 1 ชั่วโมงครึ่ง ชั้นบนเป็นพื้นที่ส่วนตัว มีห้องนอนของน้องยูจิน เจนนี่บอกว่าอะไรที่เคยขาดไปตอนเด็กก็จะหามาให้ลูก เพราะอยากให้โตมาในสภาพแวดล้อมที่ดี และยังมีห้องนอนของน้องลิลลี่ และห้องนอนของตัวเองที่ตกแต่งอย่างหรูหรา ซึ่งเจนนี่นั้น เธอก็มีบ้านอยู่หลายหลัง เจนนี่เผยว่าซื้อบ้านไว้ทั้งหมด 6 หลัง อยู่ที่นครศรีธรรมราช 4 หลัง บ้านที่กรุงเทพอีก 2 หลัง แต่ที่กรุงเทพหลังแรกไม่ค่อยมีเวลาดูแล เลยประกาศขายไปแล้ว ก่อนหน้านี้ยิวพูดแบบขำๆถึงเรื่องบ้านว่าเขาซื้อไปแล้ว 30 ล้าน ทำเอาเจนนี่รีบเบรกรอบ 2 ก่อนบอกว่าไม่ใช่ 30 ล้าน เดี๋ยวคนก็เข้าใจผิด เจนนี่เผยอีกว่าเธออยากได้บ้าน 5 ห้องนอน อยากมีห้องแม่บ้าน ห้องคนขับรถ และพื้นที่ในบ้านที่ใหญ่กว่าเดิม ก็เลยจำเป็นที่ต้องซื้อบ้านที่กรุงเทพเพิ่มอีก ยิวเคยเผยว่าตอนนี้ก็ดูดูอยู่ว่าจะซื้อหลังไหนดี และมี plan จะซื้อบ้านอยู่แล้วที่มีหลายห้องนอนกว่านี้เพื่อรับรองคน จากนั้นเจนนี่เปิดใจต่อว่า ตอนแรกน้องสาวลิลลี่อยากเรียนที่ใต้ แต่ตอนนี้ตนเองมีความคิดใหม่ อยากให้น้องมาเรียนที่กรุงเทพ เลยอยากซื้อบ้านหลังใหม่ เพื่อน้องจะได้มีห้องส่วนตัวที่กรุงเทพ ส่วนบ้านหลังนี้ของเจนนี่อยู่ที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบ้านที่ซื้อให้ครอบครัวได้อยู่ เป็นของขวัญชิ้นใหญ่และเป็นรางวัลชีวิต ที่สองคนพี่น้องสร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรง และได้สร้างค่ายเพลงอยู่ข้างๆบ้านด้วย ส่วนน้องสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ก็มีบ้านเป็นของตัวเองด้วย บ้านอยู่ติดกับพี่สาว ซื้อบ้านหลังแรกให้ตัวเองได้สำเร็จเมื่อตอนที่อายุเพียง 16 ปีเท่านั้น พี่สาวอย่างเจนนี่ก็ได้ออกมาเผยถึงความภูมิใจในตัวน้อง หลังบอกจะแยกบ้าน โดยได้สร้างบ้านใหม่อยู่หลังบ้านเจนนี่นี่เอง ชีวิตของเจนนี่นั้นกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ไม่ง่ายเลย คุณพ่อของเธอเป็นนักแต่งเพลง คุณแม่เกดทำอาชีพขายเครื่องดื่ม ขายขนม เมื่อเจนนี่อายุได้เพียง 2 เดือน พ่อของเธอบอกแม่ว่าไปเล่นดนตรีแล้วก็ขาดการติดต่อไป ชีวิตครอบครัวของเธอถือว่าค่อนข้างลำบากมาตลอด แม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอยู่บ่อยครั้ง เมื่อก่อนครอบครัวของเจนนี่มีหนี้ก้อนใหญ่รวมแล้วหลักล้าน ทำให้แม่ของเธอพาลูกๆย้ายที่อยู่หลายครั้งเพื่อหนีหนี้ จนเจนนี่ก็ออกไปช่วยแม่ขายของตลอด หารายได้เสริมมาช่วยแบ่งเบาภาระหนี้ เช่น เปิดวงแดนเซอร์ ชวนเพื่อนๆและน้องสาวมารับจ้างเต้นตามงานเลี้ยง รับจ้างล้างจาน ร้องเพลงตามไนท์คลับ พอเริ่มมีเงินจากการร้องเพลงได้ ก็เอามาลงทุนขายผลไม้ และขายรองเท้าตามตลาดนัด เธอเคยโพสต์เล่าว่า เธอนั้นเคยนอนศาลาข้างถนน เก็บเหรียญในตลาดนัด หนีหนี้นอกระบบ ซ่อนตัวในม่านรูด ข้าว1กล่อง กิน3คน นั่งขายรองเท้ากลางฝน โดนตัดน้ำตัดไฟ ไม่มีข้าวกิน จำได้ไม่เคยลืมว่าเคยผ่านความลำบากอะไรมาบ้าง ตอนที่เรียนมัธยม เธอเป็นถึงเด็กกิจกรรมที่โดดเด่นในทุกๆโรงเรียนที่ย้ายไป เธอเคยเป็นทั้งประธานนักเรียน เชียร์ลีดเดอร์ และเข้าร่วมประกวดกิจกรรมวิชาการต่างๆ เช่น การแข่งขันแต่งกลอน เมื่อปีพ.ศ. 2559 เจนนี่ได้โพสต์เพลงได้หมดถ้าสดชื่น ลงบน Facebook เพื่อประชดแฟนหนีเที่ยว แต่ผลการตอบรับดีเกินคาด มีคนแชร์คลิปอย่างล้นหลาม ทำให้เธอโด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน ทำให้มีงานติดต่อให้ไปเล่นคอนเสิร์ตมากมาย จนมีรายได้มากขึ้น สามารถซื้อรถคันแรกให้กับตัวเองได้ ตามมาด้วยซื้อบ้านและปลดหนี้ให้แม่ได้ทั้งหมด เจนนี่ยังรับรีวิว ไลฟ์ ทำคอนเทนต์ลงบนสื่อโซเชียล และพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ต่างๆมากมาย ค่าตัวเธอนั้นก็ 5-6 หลักต่อโพสต์ หรือต่องานเลยทีเดียว สำหรับเรทค่าตัวในการรับงานรีวิวสินค้า หรือรับงานทำคลิปรีวิวต่างๆของเจนนี่ พบว่ามีเรทดังนี้ แชร์โพสต์ 10,000 บาท ถ่ายรูปคู่สินค้า 40,000 บาท ไลฟ์สด 1 ชั่วโมง 60,000 บาท ทำคลิปลงเพจและ YouTube 150,000 บาท ทำคลิปลง TikTok 80,000 บาท แชร์ไลฟ์ 15,000 บาทต่อครั้ง คลิปรีวิว 3-4 นาที 150,000 บาท คลิปรีวิว 5-10 นาที 200,000 บาท ถ่ายคู่สินค้า 50,000 บาท ไลฟ์สด 100,000 บาท ต่อ 40 นาที ในปีพ.ศ. 2566 ที่ผ่านมา เจนนี่ได้ผันตัวเองเข้าสู่วงการแม่ค้าออนไลน์ ทุ่มทุนกว่า 10 ล้านบาท เปิดตัว DD Jenny หรือ DD Body Cream with Sunscreen เพิ่งเปิดตัวล็อตแรกก็มียอดสั่งจองกว่า 100,000 หลอด และยังมีผลิตภัณฑ์อย่างสบู่โสมสมุนไพร สบู่ยูจิน Soap by ยูเจนนี่ จินเสน Herbal Soap ที่ขายดีมาก เรียกว่าชีวิตของเจนนี่นั้นต้องผ่านอะไรมามากมาย ส่วนตัวแอดมินนั้นคิดว่าการศึกษามีส่วนช่วยเปลี่ยนชีวิตคนมากๆเลยค่ะ ดูได้จากที่เจนนี่มีความสามารถหลากหลายด้าน ด้วยความที่เคยเป็นประธานโรงเรียน จะเห็นได้ว่าเธอนั้นมีความเป็นผู้นำจนสามารถเป็นเจ้าของค่ายเพลง ดูแลเด็กๆในค่าย และเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย และจากการที่เคยแข่งขันแต่งกลอน เธอจึงมีความสามารถแต่งเพลงได้โด่งดังขนาดนี้ แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ